Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว.
ผมพลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึงครับเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับตำแหน่งหน้าที่ในขณะนี้ที่ได้รับมอบหมายก็คือการที่เรามาเป็นรองประธานนะครับกรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬาอันนี้ก็เป็นตำแหน่งหลักที่อยู่ในวุฒิสภา ส่วนเรื่องที่ทำร่วมกับสภาผู้แทนนะครับก็คือได้รับมอบหมายเหมือนกันให้เป็นคณะอนุกรรมาธิการด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนถนนทั้งสองเรื่องเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่ความปลอดภัยในช่วงเทศกาลนั่นแหละนะครับถ้าเราพูดถึงประเด็นของมาตรการนโยบายความปลอดภัยในช่วงเทศกาลก็อย่างที่เรารู้นะครับทุกเทศกาลเนี่ยช่วงเวลาแห่งความสุขของท่านเนี่ยก็คือในช่วงที่ใกล้จะถึงเนี่ย2569 นะครับที่กำลังจะมาถึงแล้วก็ถ้าเลยไปนี้ก็คือสงกรานต์เดือนเมษาแต่มันก็มีความท้าทายมิติของความปลอดภัยเนี่ยที่ทั้งสองเรื่องเนี่ยจะต้องประสบนะครับก็ในส่วนหนึ่งกับผมเนี่ยก็เคยเป็นอดีตตำรวจนะครับแล้วก็เคยอยู่ที่ตำรวจทางหลวงด้วยก็มองเห็นภาพนะครับของปริมาณรถที่ไหลออกไปต่างจังหวัดนะครับเราก็คงจะได้พบได้เห็นกันในช่วงไม่กี่วันเนี่ยนะครับข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่รถไหลออกไปอย่างหนาแน่นสิ่งที่ตามมาพร้อมกับความเร่งรีบก็คือความเสี่ยงที่สูงกว่าปกติครับถ้ารถน้อยก็มีความเสี่ยงน้อยรถมากก็มีความเสี่ยงมากปัจจุบันหลักการพฤติกรรมความประมาทการพักผ่อนไม่พอการดื่มแอลกอฮอล์หรือหลายครั้งที่เราพบเหตุที่น่าสลดไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เดินทางหรือนักท่องเที่ยวถ้าเรามองถึงภาพถึงรถก็คือความประมาทที่เกิดบนถนน แต่ถ้าเรามองลงไปในทะเลหรือมองลงไปในน้ำก็อาจจะเจอเรื่องเขามีการมีธงแดงอย่างเงี้ยนะครับมีป้ายเตือนนี่นะเช่นในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับก็มีการสูญเสียอยู่มากในช่วงเทศกาลแห่งความสุขของเราเนี่ยนะครับก็ไปพบกับความโศกเศร้าในฐานะที่ผมรับหน้าที่นี้เนี่ยนะครับก็คงจะเน้นอยู่2ส่วนจากการยกระดับนะครับความปลอดภัยบนทางบกเนี่ยนะครับการปรับพฤติกรรมการลดสถิติความสูญเสียเนี่ยจากสถิติเมื่อปี 2568 เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผู้สูญเสียชีวิตสูงถึง 321 ราย สาเหตุหลักก็คงจะเป็นเรื่องของการหนึ่งก็คือการขับรถเร็วนะครับตัดหน้ากระชั้นชิดเมาแล้วขับนะครับพอปีนี้นะครับ 2569 เราก็ทำ7วันอันตรายขึ้นมา7วันอันตรายนี่ก็เริ่มแต่วันที่ 30 ธันวา 68 จนถึง 5 มกราคม 69 เนี่ยช่วง 7 วันอันตรายนะครับก็รัฐบาลเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะลดอุบัติเหตุลดลงอย่างน้อย 5% ลดยังไงเราน้อย 5% ก็ต้องลดจาก 321 ให้ต่ำกว่า 305 รายและตั้งเป้าให้รถขนส่งหรือว่าการขนส่งสาธารณะเนี่ยทุกประเภทต้องมีผู้สูญเสียชีวิตเป็นศูนย์คือรถสาธารณะต้องเป็นศูนย์เลยสาธารณะนี่ถ้าเวลาสูญเสียครั้งนึงมันเป็นสูญเสียเป็นจำนวนมากก็เราตั้งเป้าไว้ให้เป็นศูนย์ระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวตำรวจคมนาคมเราเน้นที่จะมีพฤติกรรมคนเป็นหลักเพราะอุบัติเหตุส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากถนนไม่ดีอย่างเดียวนะครับแต่มันเกิดจากการมองข้ามจุดเล็กๆอย่างเช่นการไม่สวมหมวกกันน็อกหรือการไม่ใช้ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตัวบุคคลเลยนะครับเราจะ คอยรอว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวตำรวจจะจับมันไม่ใช่อันนั้นคือความปลอดภัยของตัวเราในมาตรการที่2เนี่ยที่เขากำหนดไว้ก็คือในเชิงด้านความปลอดภัยทางน้ำนะครับเมื่อกี้เราพูดทางบกไปแล้วทางน้ำนะครับการประสบที่ผมได้เคยประสบมาจริงเนี่ยผมเน้นในอยู่4ระยะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดระยะก่อนเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุคืออะไรคือเราต้องประเมินความเสี่ยงของแหล่งท่องเที่ยวทั้งชายหาดและท่าเรือติดตั้งป้ายเตือนหลายๆภาษาเพราะคนที่มาเนี่ยเขามาหลากหลายนะครับไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวต่างประเทศก็มาเยอะนะครับต้องรณรงค์ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนลงเล่นน้ำหรือลงไปในเรือเหมือนกันมาเรารถเราก็ไม่ให้คนขับรถดื่มสุรานะครับแม้กระทั่งคนนั่งในรถเราก็ไม่ให้ดื่มสุราอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเทียบเคียงเท่ากันแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับณวันนี้เนี่ยมันมีกฎหมายอีกฉบับนึงที่เกิดขึ้นมาที่กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายแอลกอฮอล์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ขายให้กับคนเมาอันเนี้ยปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะต้องมารณรงค์ว่าทำยังไงไม่ขายกับคนเมาคนเมาหน้าตาเป็นยังไงถ้าเป็นตำรวจเขาบอกว่าเอาเครื่องวัดไปวัดหน้ากี่มีกรัมเปอร์เซ็นต์มันจะถือว่าเป็นเรื่องเมาแต่คนขายสุราเนี่ยเขาไม่มีเครื่องวัดเขาใช้มองหน้าหน้าแดงก็อาจจะไม่เมาเดินโซเซมาก็อาจจะเมาอะไรประมาณนั้นแต่สุดท้ายของสุดท้ายก็คือว่าถ้าคุณวิเคราะห์ว่าเขาเมาหรือไม่เมาแต่คุณขายไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วต่อมาเนี่ยเขาเกิดไปทำเหตุให้กับใครคนขายต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องที่การตัวเองได้ขายไปด้วยอันนี้ปีนี้เราคงต้องมาดูกันว่าเอ๊ะคนขายจะต้องมาเกี่ยวข้องกับคนขับแล้วนะครับแล้วก็ระหว่างเกิดเหตุครับระหว่างเกิดเหตุเนี่ยเราต้องจัดเจ้าหน้าที่ถ้าเป็นทางน้ำนะครับต้องมี lifeguard ประจำจุดเสี่ยงภูเก็ตเนี่ยเขามีหลายๆที่มีหลายๆที่ก็ไม่มีนะครับและควบคุมจำนวนผู้โดยสารในเรือจะสังเกตฟังอยู่เรื่อยๆผู้โดยสารในเรือมีจำนวนเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเกินเท่าไหร่ล่ะแล้วใครเป็นคนตรวจสอบล่ะคนตรวจสอบคือใครก็คือกรมเจ้าท่าตำรวจแล้วต้องมีชูชีพ 100% แน่นอนถ้าเขาบอกมี21คนก็ต้องมีชูชีพ21ชูชีพถ้าเรือลำใหญ่ก็500ก็ต้องมีชูชีพ500จะบอกว่าต่อรองได้ไหมมีสัก400ได้ไหมไม่ได้ต้องครบทุกคนทั้งคนที่ลงไปในเรือทั้งหมดอันนี้คือกฎหมายที่กำหนดสภาพอากาศแล้วครับอากาศทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายๆครั้งนะภูเก็ตที่มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตนะครับหรือเขื่อนรัชประภาที่เรือวิ่งแล่นๆไปลมพัดทีเดียวเรือล่มเสียชีวิตอย่างนี้เป็นต้นและนี่แหละคือสภาพอากาศต้องระมัดระวังต้องติดตามต้องปฏิบัติตามด้วยอันนี้คือเรื่องของในเกิดเหตุนะครับหลังเกิดเหตุครับเมื่อเกิดเหตุแล้วก็ต้องเตรียมครับมีเครื่องชูชีพมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อให้ส่งผลให้ผู้ป่วยหรือผู้ประสบเหตุเนี่ยถึงโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วตามระบบนะครับส่วนบทบาทของประชาชนในข้อที่4ผมขอความร่วมมือนะครับจากนักท่องเที่ยวที่ต้องปฏิบัติตามนักกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ท้าทายกับธรรมชาตินะครับและต้องดูแลกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มเปราะบางคือใครผู้หญิงเด็กคนแก่คนชราหรือคนพิการเนี่ยเราต้องดูแลอันนี้ก็คือ มาตรการของทางน้ำนะครับที่ซึ่งเราจะบอกนะครับส่วนนวัตกรรมนะครับที่เราบอกว่ามีถึง5มิติมีทั้งคนมีทั้งอุปกรณ์มีทั้งสื่อสารนะครับเหตุตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกนี้มันเป็นนวัตกรรมที่เราจะต้องนำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น IT นะครับ SOS นะครับ GPS อะไรต่างๆนะครับต้องให้ทางตำรวจมีแล้วก็สร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศผู้ที่มาเยือนประเทศไทยอันนี้คือความปลอดภัยนะครับส่วนประเด็นการทำงานที่ผ่านมาที่มีถามว่าเอ๊ะผมมีผลงานอะไรบ้างเนี่ยผมก็บอกว่าผมก็คง60 ปีนะจนเกษียณอายุก็คงมีบ้างแล้วนะครับมีอยู่บ้างนะครับ ในการทำเนี่ยนะครับในฐานะที่ผมเป็นตำรวจแล้วก็ดูแลกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวมาอย่างยาวนานตั้งแต่เปิดตำรวจท่องเที่ยวเลยนะครับจนเป็นรองผู้บัญชาการแล้วก็เกษียณอายุมาแล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นสวเนี่ยผมก็ยึดถือคติในการทำงานอยู่ก็คือมีมาตรการเชิงรุกมาโดยตลอดนะคือต้องคิดแล้วก็ลุกไปนะครับถ้ามีมาตรการเชิงรับมันจะเกิดเหตุก่อนแล้วเราก็ค่อยมาแก้ไขเราไม่อยากให้เกิดเหตุทำยังไงไม่ให้เกิดเหตุนะครับ เมื่อผมก้าวเข้ามาในวุฒิสภาเนี่ยผมก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานอนุกรรมาธิการด้านการท่องเที่ยวและกีฬาด้านความปลอดภัยนะครับเมื่อปีที่แล้วในช่วงที่ผมทำเนี่ยผมก็ได้คิดว่าเหตุจะเกิดอะไรอย่างปีใหม่อย่างเงี้ยเราคิดว่าจะเกิดอะไรเราเป็นกรรมาธิการเรามีหน้าที่เราก็ต้องดูว่าจะเกิดอะไรแล้วเราทำอะไรได้บ้างเราก็ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์ต้องไปทำงานร่วมกับหน่วยไหนแล้วครับตำรวจขนส่งนะครับเจ้าท่าอะไรต่างๆเหล่านี้เราต้องเชิงรุกเข้าไปเพราะสภานะเราก็มีอยู่แค่200คนใน200คนก็มีกรรมาธิการอยู่ คณะหนึ่งก็20คน10กว่าคนนะครับแบ่งเป็นอนุเหลือ5คนแล้วใน5คนเนี่ยถ้าเราไม่ใช้นะครับตำแหน่งหน้าที่ในเรื่องของกรรมาธิการลงไปเสริมศักยภาพให้เขานะทำให้เขาเห็นว่าทางสภาเราเองก็มีการลงไปดูแลช่วยเหลือลงไปหาสาเหตุต่างๆเกิดเหตุแล้วก็ไปหาสาเหตุ ก็มาแก้ไขนะครับ ก็อยากจะเรียนเป็นกรณีอย่างนี้นะครับมาตรการในความปลอดภัยที่ได้เคยได้ทำมานะครับในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปัญหาของอุบัติเหตุอยู่เนืองๆที่เรามองเห็นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลช่วงไหนก็ดีแต่สิ่งที่เราทำแล้วเรามีความภูมิใจว่าทำแล้วเนี่ยเกิดผลสัมฤทธิ์ก็คือช่วงเทศกาล ลอยกระทงเทศกาลลอยกระทงก็แน่นอนลอยกระทงก็ต้องลอยในน้ำเราทำยังไงให้เราก็ไปร่วมมือจับมือทางกรมเจ้าท่าว่ากรมเจ้าท่าเราจะทำยังไงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันไปเป็นดิไอคอนเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่นะไอคอนสยามนะฮะไอคอนสยามเนี่ยเราก็จะดูว่าช่วงนั้นน่ะมีคนมาหลายหมื่นคนทำยังไงคนมาลอยกระทงกันแล้วไม่ตกน้ำตกท่านะพูดง่ายๆนะฮะแล้วก็มีขบวนการของการเข้าไปดูแลกำกับดูแลหรือว่าในลอยกระทงก็ไปลอยทางภาคใต้ก็มีทางเหนือก็มีอีสานก็มีแต่การลอยกระทงนั้นเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้คำว่าอุบัติเหตุเป็นศูนย์เราไม่มีการสูญเสียเลยถามว่าทำไมถึงเป็นศูนย์ผมว่าส่วนราชการทุกส่วนราชการให้ความสนใจกรมเจ้าท่าให้ความสนใจตำรวจให้ความสนใจตำรวจได้ความสนใจหลายๆหน่วยไม่ว่าจะเป็นท่านอธิบดีกรมเจ้าท่าไม่ว่าจะเป็นผบ.ตร.ให้ความสนใจ กำหนดมาตรการลงไปนะครับตำรวจทุกคนผู้มีหน้าที่ทุกคนเขาทำงานกันอย่างเต็มที่มันก็เลยทำให้อุบัติเหตุไม่เกิดพออุบัติเหตุไม่เกิดเราก็ภูมิใจว่าสภาก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่เกิดไม่มีการสูญเสียเลยอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ทำแต่หลายหลายครั้งที่เราไม่สามารถจะทำให้มันสำลิดผลได้อย่าง 100% อาจจะลดลงมาได้แต่ไม่ได้สามารถทำให้คนไม่สูญเสียได้อย่างเช่นช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างเงี้ย นะครับจะบอกว่าเราจะทำอุบัติเหตุเป็นศูนย์มันทำไม่ได้แค่เปิดก็แค่ขับรถจากกรุงเทพก็เฉี่ยวชนกันแล้วมันอุบัติเหตุไม่มีเป็นศูนย์ได้แต่ต้องทำอุบัติเหตุให้น้อยลงปริมาณการเกิดอุบัติเหตุน้อยลง ปริมาณผู้เสียชีวิตน้อยลงปริมาณผู้บาดเจ็บน้อยลงและทุกปีเราถ้าเราทำได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงไปทุกปีมันก็จะนำไปสู่ปริมาณที่น้อยการสูญเสียที่น้อยผมใช้คำนี้แล้วกันการสูญเสียของเทศกาลสงกรานต์บางครั้งเนี่ยการเสียชีวิตเนี่ยนะครับในสมัยที่ผมเป็นร้อยตรีร้อยโทเนี่ยนะครับเสียชีวิตเป็นพันอะอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับต่อมาก็ลดลงมาเป็นหลักร้อยนะครับก็ไล่ลงมาเรื่อยๆผมก็เลยมาจับประเด็นนี้ว่าถ้าเกิดคนต่างๆเหล่านี้ที่เขาเสียชีวิตไปเนี่ยเขาอาจจะกลับมาเป็นสวก็ได้เอาไปกลับมาเป็นสสก็ได้ถ้าเขาได้เติบโตขึ้นเพราะเลยเขาเติบโตไม่ได้เขาก็เลยไม่ได้มีโอกาสฉะนั้นคนดีๆที่อาจจะ มาเกิดขึ้นในอนาคตเกิดไม่ได้เพราะอุบัติเหตุตรงนี้เราควรจะต้องคำนึงแล้วเราก็ต้องคิดแล้วเราก็ต้องทำส่วนคนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วไปเป็น เจ้าชายนิทราบ้างกลายเป็นคนที่ขาดมือขาดเท้าขาดแขนเสียอวัยวะอะไรต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เด็กเขาเพิ่งมาเริ่มเป็นฉะนั้นสิ่งต่างนี้ก็เข้าสู่โหมดของเศร้าซึมโหมดของการฆ่าตัวตรงตัวตายเลยผมว่าเนี้ยเราควรจะต้องหันกลับมาดูว่าอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุที่เป็นความร้ายแรงที่มันจะเกิดขึ้นกับสังคมของเราเราก็เน้นเรื่องนี้เป็นหลักอันนี้คือสิ่งที่เราได้ทำมาแล้วสิ่งที่เราได้คิดแล้วเราอยากจะได้ทำต่อและการทำต่อเราจะทำต่ออะไรต่ออย่างที่ได้ทราบนะครับอย่างที่ในวันที่ 26 เนี่ยนะครับเราก็จะร่วมกับทางมูลนิธิเมาไม่ขับของท่านหมอแท้จริงที่กรุงเทพพิวัตรตรงหมอชิดเดิมเนี่ยนะครับก็มีโครงการรณรงค์ทางสภาเราก็เข้าไปร่วมครับเราไปร่วมยังไงนะครับเราก็เอา อนุของเราเนี่ยในความปลอดภัยด้านถนนเนี่ยเข้าไปนะครับแล้วก็มีภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับไม่ว่าจะเป็นของมูลนิธินะครับออฟโรดเพื่อนร่วมทางอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เราก็มารวมผนึกกำลังกันแล้วไปรณรงค์กันไปแนะนำไปพูดจากับประชาชนที่กำลังจะเดินทางออกต่างจังหวัดที่เมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วว่าแล้วก็ขึ้นรถโดยสารแต่เมื่อกี้เราบอกรถโดยสารต้องเป็นศูนย์นะต้องไม่เกิดอุบัติเหตุนะรถโดยสารต้องไม่เกิดอุบัติเหตุเลยนะเพราะเกิดอุบัติเหตุครั้งนึงเนี่ยคนอยู่ในรถโดยสารเป็น10หลายสิบเกิดครั้งเนี่ยอาจจะเสียชีวิตหรือว่าอาจจะต้องสูญเสียเยอะเราต้องทำยังไงตั้งแต่เริ่มแต่คนขับต้องไม่เสพไม่ดื่มสุราไม่เสพยาเสพติดนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอ ต่างๆเหล่านี้เราเน้นไปที่คนขับก่อน แล้วเราเน้นคนขับเราเน้นคนที่ไปโดยสารด้วย นะไม่ใช่ก็เมาไปด้วยอะไรไปด้วยอยู่ในรถสร้างปัญหาสร้างอะไรต่ออะไรตรงนี้เราก็เริ่มรณรงค์ตั้งแต่ก่อนจะขึ้นรถ คุณจะขึ้นรถคุณจะกลับบ้านแล้วบ้านคุณอยู่ทางเหนือบ้านคุณอยู่ทางใต้บ้านอยู่อีสาน แล้วผมทำอะไรได้บ้างสสสวหรือว่ามูลที่ทำอะไรเอาอย่าไปทานเหล้าในรถนะครับคนขับรถอย่าทานเหล้าคนนั่งในรถอย่าทานเหล้า เรารณรงค์เรื่องนี้นะครับแล้วก็รณรงค์ไปถึงบ้านเลยกลับไปถึงบ้านแล้วก็ถ้าทานเหล้าก็ถ้าทานสุราก็อย่าออกขับรถออกมานะครับเราแนะนำไปตั้งแต่ออกจากกรุงเทพเลยพอเขาอาจจะเป็นคนอะไรโคราชแล้วกันไปถึงบ้านมันก็ยังมีเสียงแว่วอยู่ในหูว่าอ๋อมีคนมาพูดให้ฟังอยู่ว่า มาถึงนี่แล้วอย่าไปทานเหล้าถ้าทานเหล้าก็อย่าไปขับรถ อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วนอกจากนั้นเราทำอะไรอีกเรามีการแจกหมวกกันน็อก แล้วแจกทำไมแจกหมวกกันน็อกก็ขึ้นรถเมล์ไปแล้วจะไปจอดรถเขาหน่อยเอาไปให้คนที่บ้านคุณมีหมวกกันน็อกใช่คุณมีรถใช่ไหมมีอยู่ที่บ้านมีแต่ไม่มีหมวกกันน็อกอ่ะเอาฝากเอาไปด้วยสมมุติว่าเขาเกิดไปถึงที่นั่นเขาขับรถที่บ้านเขาเอาหมวกกันน็อกที่เราให้ไปเนี่ยไปสวมมันก็ปลอดภัยนะฮะถามบอกแหมมันน่าจะให้กับคนที่ขับรถนะถ้าคนที่ขับรถขับมาไม่มีหมวกกันน็อกก็ถูกตำรวจจับใช่ไหมครับเราขับบนถนนเนี่ยเราไม่มีหมวกกันน็อกตำรวจต้องจับเสียค่าปรับ 2,000 เรามอบหมวกกันน็อกให้แต่นี่เราให้ไปก่อนเอาไปใส่ที่บ้านนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือในระหว่างที่เดินทางไปเนี่ยเราก็ยังร่วมกับบริษัท AIA เขาก็จะมีทางด้านของกรมธรรม์ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับเขาก็ให้ทางผมเนี่ยทางอนุผมเนี่ย 20,000 กรมธรรม์ ใน 20,000 กรมธรรม์เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง อ๋อถ้าไปเกิดอุบัติเหตุนะถ้าถึงขนาดต้องเสียชีวิตนะ 100,000 บาท แล้วถ้าเกิดบาดเจ็บล่ะ 5,000 บาทขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับมันมีข้อตกลงกันอยู่ไม่ต้องซื้อนะครับแจกครับแจกการแจกเนี่ยก็ทำให้ทุกคนรับแล้วสบายใจแต่ถ้าซื้อเนี่ยมันก็นะฮะเขาจะเอาเงินเอาทองกลับบ้านต้องมานั่งซื้อกรมธรรม์ก็คงไม่ใช่แต่กรมธรรม์นี้จะใช้ได้1เดือนหลังจากเขารับไปแล้วเนี่ยนะวงรอบ1เดือนเนี่ยเขาคงไม่ได้กลับบ้านปีใหม่ไปอยู่1เดือนหรอกนะฮะอีก10วันเขากลับมาในระหว่างเดินทางกลับมาเนี่ยเกิดมีอะไร กรมธรรม์นี้ก็จะคุ้มครอง เขามาอยู่ในกรุงเทพกลับมา ขี่มอเตอร์ไซค์ มาเกิดมาล้มขึ้นมาแต่ยังอยู่ใน1เดือนเขาก็ยัง ได้รับกรมธรรม์ตัวนี้ อันนี้เป็นความปรารถนาดีจากทาง AIA ซึ่งผมก็ไม่ได้โฆษณาให้เขาเพราะเขาก็ต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วเราเองเนี่ยเราก็เป็นตัวที่นำไปให้ถึงมือประชาชนอันนี้คือเรื่องของที่เรากำลังจะทำนะครับอันนี้คือเรื่องที่เราจะทำแล้วเราก็คิดเราจะต้องทำต่อไปเมื่อเลือกตั้งนะฮะเดี๋ยวก็จะมีสสเข้ามาไอ้คงทางกรรมาธิการเนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ก็คิดว่าเราก็จะทำงานกันต่อไปมันก็คงเป็นจนนี้ก็เป็นช่วงเว้นวรรคแต่ถ้าเว้นวรรคแล้วผมบอกเอ้าก็สสเขาไม่มีแล้วนี่ก็ยังมีสวไง นะสมก็เป็นอนุหนึ่งในกรรมาธิการนี้แล้วทำไมเราไม่ทำเราก็คิดว่าเราต้องออกไปทำหน้าที่ของเป็นตัวแทนให้กับรัฐสภาของเรา ให้คนได้รับทราบรับรู้ว่าเราไม่ได้นิ่งไม่ได้เฉย ตั้งใจว่าจะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองจริงๆหน่วยงานที่เขามีหน้าที่อยู่ณวันนี้เนี่ยมันก็มีผมต้องใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าหน่วยงานของรัฐแทบทุกหน่วยแล้วครับต้องมีส่วนเกี่ยวข้องหมดแล้วครับนะครับถ้าตำรวจเนี่ยต้องใช้คำว่าวันเที่ยวของท่านคือวันทำงานของเรานะครับวันปีใหม่คือวันที่เขากลับไปเที่ยวกลับไปพักผ่อนแต่ว่าเราต้องทำงานอะไรก็คือต้องดูแลเขาตั้งแต่วันที่เขาออกจากกรุงเทพไปนะครับไปถึงเชียงใหม่ก็ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีตำรวจอีกชุดหนึ่งที่อยู่ที่เชียงใหม่ก็ต้องดูแลเขาว่าเขาจะต้องไม่ไปเกิดอุบัติเหตุในเชียงใหม่นะเสร็จแล้วอีตอนขากลับมานะครับบ้านที่อยู่ในกรุงเทพที่เอากุญแจเป็นคนเฝ้าบ้านไว้นะล็อกกุญแจไว้เราก็ต้องดูแลทรัพย์สินเขาว่าไม่ใช่มีคนไป ตัดกุญแจเขาเอาของเขาในบ้านไปเขาเที่ยวไม่สนุกอะกลับมาก็ของหมดละอย่างนี้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของนี่แค่หน่วยงานของตำรวจหน่วยเดียวส่วนในงานอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายป้องกันฝ่ายปกครองนะครับไม่เป็นนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันหมดทุกคนต้องทำงานนะฮะจะเห็นไหมเขาไปตั้งเต็นท์นะฮะเรื่องของความปลอดภัยเหนื่อยให้พักอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีอะไรเส้นทางจะต้องสอบถามสร้างความสะดวกให้กับประชาชนฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าที่ของรัฐทุกคนเลยจะต้องรับผิดชอบมีหน้าที่ทุกคนเลย ไม่มีใครบอกไม่มีใครหน้าที่โอ้ยผมไม่เกี่ยวไม่มี เพราะเราเป็นข้าราชการข้าราชการก็คือผู้ที่ต้องดูแลประชาชน นะครับผู้ที่รับใช้ประชาชนนั้นประชาชนเดือดร้อนเนี่ยไม่ว่าเป็นข้าราชการหน่วยไหนก็ต้องรับผิดชอบก็ตรงนี้ก็ถ้าจะถามเรื่องว่า หน่วยไหนต้องรับผิดชอบคือต้องรับผิดชอบทุกหน่วย นะครับต้องช่วยกันทุกหน่วยแล้วสุดท้ายคือต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยเป็นข้าราชการก็ไม่ใช่หมายความว่าถ้าเป็นข้าราชการไม่เกิดอุบัติเหตุ คุณก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดียังไงก็คือไม่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ให้คนอื่นเข้ามาทำ แบบอย่างที่ไม่ดีใช่ไหมฮะแต่งเครื่องแบบเมาเหล้าขับรถเร็วนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกนั่นคือแบบอย่างที่ไม่ดีฉะนั้นต้องไม่เกิดเรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากถึงทุกท่านแล้วก็มันเป็นช่วงปีใหม่นะครับผมว่าการอวยพร ปีใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับการอวยพรปีใหม่จะใครจะอวยพรให้ใครอย่างไรผมว่าสำคัญที่สุดคือตัวเรานะครับคำอวยพรนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้รับแต่ถ้าเราได้ทำสิ่งที่ดีต่างหากที่จะทำให้เราจะได้รับสิ่งที่ดีผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับทรงโปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวไทยทุกคนประสบแต่ความสุขนะครับสมหวังมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเดินทางท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัยในเส้นทางและขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งความรุ่งเรืองมีเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของไทยดียิ่งขึ้นเรื่อยๆไปอย่างนี้ก็คงจะมีความสุขสำหรับทุกคนที่ได้รับฟังนะครับก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณแล้วก็พบกันใหม่ในปีหน้าครับขอบพระคุณครับ